เวิร์กช็อป Ikigai นี้นะคะ เป็นเวิร์กช็อปที่พาทุกท่านกลับมาค้นหาศักยภาพของตัวเอง เห็นคุณค่าของงานที่ทำแล้วก็ตกหลุมรักงานปัจจุบันหรืองานในอนาคตค่ะ จุดเด่นของคลาสนี้นะคะ คือจะมีกระบวนการที่ทำให้ทุกคนได้กลับมาอยู่กับตัวเอง หลาย ๆ ครั้งเราคุยกับลูกค้าคุยกับคนอื่น แต่ถามว่าครั้งล่าสุดที่เราได้คุยกับตัวเองคือเมื่อไหร่ ลองกลับมาทบทวนตัวเองกันค่ะว่าอะไรคือศักยภาพของเรากันแน่ อะไรคือสิ่งที่เราถนัด อะไรคือสิ่งที่เราชอบ ผ่านกระบวนการเวิร์กช็อปแล้วเราจะได้พูดคุยตกตะกอนกับคนในคลาสนะคะ ซึ่งทั้งผู้สอนแล้วก็ทั้งเพื่อนๆในคลาสจะช่วยเรา reflect เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่น จนทำให้เราได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วตัวเราเป็นใครกันแน่ เราชื่นชม เราอินกับอะไร หรืออะไรคือคุณค่าของเราค่ะ คนที่เหมาะกับคลาสนี้น่าจะเป็นท่านที่กำลังต้องการจะวางแผนชีวิตในอนาคตว่า next step เราอยากจะทำอะไรในชีวิตกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนหลังเกษียณ หรือขณะทำงานในองค์กรยังไม่แน่ใจว่าเราจะเติบโตไปในทิศทางไหนดี คลาสนี้จะช่วยให้ทุกๆท่าน craft งานของตัวเอง ค่อยๆ ตกตะกอนเอกลักษณ์ จุดเด่น สไตล์การทำงานของเรา และกลับมาหาสิ่งที่ตัวเองหลงใหลที่จะทำให้เจอค่ะ ท่านใดที่กำลังหางานที่ใช่ ท่านใดที่กำลังลังเลกับเส้นทางชีวิตว่าเราควรจะออกมาทำสิ่งนี้หรือเปล่า ท่านใดที่ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราทำงานที่เราทำอยู่ตอนนี้มันดีแล้วหรือยัง ความสุขของชีวิตเราคืออะไรกันแน่ คลาสนี้จะชวนทุกท่านมาดูความสุขที่หลากหลาย เห็นคุณค่าของงานตัวเอง แล้วก็ตกหลุมรักตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านมาสมัครคลาส Ikigai Integrate Your Work, Life and Happiness มาค้นหาความสุขและความเป็นตัวของตัวเองด้วยกันค่ะ